ราชาลูกหนังทั่วโลกขอเสนอ ฟลอเรียน แพทเทนเบิร์กนักข่าวของสกายเยอรมนีรายงานว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดยังคงพยายามโน้มน้าวให้มิเชลโอลิเซ่ปฏิเสธไบเยิร์นมิวนิกย้ายมาร่วมถิ่นโอลด์แทรฟฟอร์ดในช่วงซัมเมอร์นี้บาเยิร์นบรรลุข้อตกลงที่คว้าตัวโอลิเซ่จากคริสตัลพาเลซด้วยค่าตัวรวม add-on หกสิบ ล้านยูโร ห้าสิบบวกเจ็ด ล้านปอนด์พร้อมเซ็นสัญญากันจนถึงปี สองพันยี่สิบเก้า เสือใต้ต้องการปิดดีลให้เร็วที่สุดเพราะหลายสโมสรพยายามปาดหน้ารวมถึงแมนเต็ดด้วยแต่โอลิเซ่ยังคงชัดเจนเสมอว่าเขาต้องการเซ็นสัญญาเข้าร่วมถิ่นอาริอันส์อารีนา ยังคงมีรายละเอียดเล็กๆน้อยๆระหว่างทั้งสองสโมสรทำให้ยังไม่มีการประกาศย้ายทีมอย่างเป็นทางการของโอลิเซ่โดยเดิมทีการตรวจร่างกายควรจะเกิดขึ้นในสัปดาห์นี้แต่ตอนนี้เลื่อนไปเป็นสัปดาห์หน้าแทน อย่างไรก็ตามตอนนี้ดีลนี้ในมุมมองบาเยิร์นถือว่ายังไม่อันตรายและเชื่อว่าโอลิเซ่จะกลายเป็นสมาชิกคนใหม่ของแวงซองกอมปานีในเร็วๆนี้ เวสบราวน์อดีตกองหลังของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดชี้ว่าทีมเก่าควรคว้ามาร์เกฮีร่วมทีมหลังแนวรับจากคริสตัลพาเลซโชว์ฟอร์มได้อย่างน่าประทับใจในยูโร สองพันยี่สิบสี่ กองหลังวัย ยี่สิบสาม ปีได้รับความไว้วางใจจากแกเรธ เซาเกตให้เป็นเซนเตอร์คู่กับจอห์นสโตนในการลุยศึกที่เยอรมันโดยเจ้าตัวลงเล่นเต็มเวลาตลอดทั้ง สี่ เกมในทัวร์นาเมนต์ช่วยทีมผ่านเข้ารอบ แปด ทีมสุดท้ายอยู่ในขณะนี้ซึ่งทางบราวน์ยกย่องฝีเท้าของเกฮีอย่างสูงพร้อมหนุนปีศาจแดงคว้าร่วมทีม มาเกฮีสมควรได้รับคำชมเป็นพิเศษบราวน์กล่าวกับแรดโบรกเขายอดเยี่ยมมากมีอยู่ หนึ่งถึงสอง เหตุการณ์ที่เราเห็นว่าเขาขาดสมาธิไปบ้างผมรู้ว่ามันเป็นยังไงกับการเล่นในตำแหน่งนั้นโดยทั่วไปแล้วเขาทำได้ดีมากจริงๆแล้วผมไม่คิดว่าเขาจะได้ลงเล่นผมคิดว่าลูอิสดังน่าจะได้เล่นก่อนแต่เขาแข็งแกร่งมากในแนวรับเขาสมควรได้รับการยกย่องเขาเข้ากันได้ดีกับจอห์นสโตน เขาเล่นแตกต่างจากสโตนเล็กน้อยแต่เขาดูแข็งแกร่งและเร็วมากในขณะที่สโตนดูมีความสวยงามมากกว่านิดหน่อยและสามารถพาบอลไปแดนกลางได้เกฮีแค่ทำหน้าที่ของตัวเองนั่นเป็นสิ่งที่ผมต้องการจากกองหลังผมต้องการให้เขาแค่เล่นเกมรับทั้งคู่ทำผลงานได้ดีเกฮีทำได้เยี่ยมในสถานการณ์แบบตัวต่อตัวเขารับมือได้ดีและกองหน้าคู่แข่งก็พบว่ามันยากในการเผชิญหน้ากับเขาผมมั่นใจว่าค่าตัวของเขาจะสูงขึ้นอีกจากทัวร์นาเมนต์นี้ สโมสรใหญ่มากมายรวมถึงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดมีข่าวกับเขาน่าเสียดายไม่มีใครทำการบ้านมามากพอกับเขาก่อนทัวร์นาเมนต์เพราะการคว้าตัวเขาในตอนนี้ราคาคงสูงมาก ยูไนเต็ดจำเป็นต้องเสริมทีมในช่วงซัมเมอร์นี้ส่วนเรื่องเงินที่พวกเขาจ่ายได้นั้นเป็นคำถามที่ผมไม่รู้คำตอบแต่ในแง่ของเกฮีเขาพิสูจน์ตัวเองให้เห็นแล้วเมื่อคุณดูแนวทางการเล่นของเขาในทัวร์นาเมนต์นี้ ทัวร์นาเมนต์ระดับนานาชาติเช่นนี้สามารถช่วยทีมใหญ่ๆในการค้นหาพรสวรรค์ได้เพราะมีคำถามสำคัญว่านักเตะบางคนสามารถก้าวขึ้นมาบนเวทีที่ยิ่งใหญ่ที่สุดได้หรือไม่และเกฮีก็แสดงให้เห็นแล้วว่าเขาสามารถทำได้ นับถอยหลังผีใกล้แต่งตั้งแอชเวิร์ธนั่งผอ.กีฬา อี เอส พี เอ็น รายงานว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดใกล้บรรลุข้อตกลงกับนิวคาสเซิลยูไนเต็ดเพื่อแต่งตั้งแดนแอชเวิร์ธเข้ามาเป็นผู้อำนวยการกีฬาคนใหม่ แอชเวิร์ธถูกสั่งพักงานตั้งแต่เดือนกุมภาพันธ์หลังนิวคาสเซิลทราบว่าแอชเวิร์ธสนใจโอกาสได้เป็นผู้อำนวยการกีฬาในถิ่นโอลด์แทฟฟอร์ด นิวคาสเซิลต้องการเงินชดเชยจากการย้ายครั้งนี้สูงถึง ยี่สิบ ล้านปอนด์และล่าสุดแหล่งข่าวระบุว่าทั้งสองสโมสรใกล้จะบรรลุข้อตกลงแล้วก่อนหน้านี้มีรายงานว่าแอชเวิร์ธจะนำเรื่องเข้าอนุญาโตตุลาการเป็นตัวกลางไกล่เกลี่ยให้ตนเองได้ย้ายไปร่วมทีมปีศาจแดง อย่างไรก็ตามมีความคาดหวังว่าจะสามารถหลีกเลี่ยงการพิจารณาคดีของอนุญาโตตุลาการเพื่อแก้ไขปัญหาดังกล่าว แมนยูไนเต็ดคาดหวังว่าแอชเวิร์ธจะเข้ามาเป็นสมาชิกในบอร์ดบริหารคนต่อไปหลังจากการมาเทคโอเวอร์บางส่วนของเซอร์จิมแรตคลิฟต่อจากโอมาเบลาดาที่จะย้ายจากแมนซิตี้รับตำแหน่ง ซี อี โอ ในวันที่ สิบสาม กรกฎาคม เจสันวิลคอกเข้ามารับตำแหน่งผู้อำนวยการด้านเทคนิคแล้วหลังจากย้ายจากเซาท์แฮมป์ตันและคลิปอยากได้แอชเวิร์ธเข้ามารับตำแหน่งโดยเร็วที่สุดเพราะเขามีบทบาทสำคัญในการเสริมทัพผู้เล่นและการที่มันยังไม่เสร็จสิ้นก็เป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้การดีลนักเตะล่าช้าไปด้วย ในช่วงที่แอชเวิร์ธยังไม่ย้ายมางานเกี่ยวกับแผนการย้ายทีมในช่วงซัมเมอร์นี้ของแมนยูไนเต็ดตกเป็นหน้าที่ของวิลคอกสตีฟบราวน์หัวหน้าแมวมองและแมตต์ฮาร์กรีฟหัวหน้าฝ่ายเจรจาฟุตบอลแมนยูไนเต็ดตัดสินใจแล้วว่าจะให้เอริค เทน ฮากเป็นผู้จัดการทีมต่อไปในฤดูกาลหน้าและพวกเขาก็ต้องการเซ็นสัญญากับเซนเตอร์แบ็กกองหน้าและมิดฟิลด์ตัวกลางในตลาดรอบนี้แหล่งข่าวระบุว่าสโมสรหวังที่จะต่อสัญญาฉบับใหม่กับเทนฮากเร็วๆนี้ก่อนที่จะเปลี่ยนแปลงทีมงานโค้ชด้วยการแต่งตั้งลุดฟานิสเตอรอยและเลเน่ฮาเก้เข้ามาเป็นผู้ช่วย โฟกัสเป้าอื่นผีไม่สนเซ็นอาราโฮตอนนี้แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดไม่ได้ผลักดันการเซ็นสัญญาโรนัลด์อาราโฮกองหลังของบาร์เซโลนาเนื่องจากกำลังโฟกัสกับเซนเตอร์แบ็กตัวเลือกอื่นแทนอนาคตของอาราโฮยังเป็นเครื่องหมายคำถามโดยมีรายงานว่ากองหลังทีมชาติอุรุกวัยกลายเป็นหนึ่งในแข้งที่จะถูกปล่อยตัวออกจากทีมในช่วงซัมเมอร์นี้ตามรายงานของมาเตโอโมเลโตระบุว่าเอเย่นของอาราโฮยังคงติดต่อกับเดโก้ผู้อำนวยการกีฬาบาร์ซ่าเกี่ยวกับสัญญาฉบับใหม่ซึ่งเกิดขึ้นมาตั้งแต่เดือนมกราคมแล้วแต่จนถึงตอนนี้ก็ยังไม่มีอะไรคืบหน้าสัญญาปัจจุบันของดาวเตะวัย ยี่สิบห้า ปีจะหมดลงในปี สองพันยี่สิบหก เขาเคยมีข่าวกับไบเยิร์นมิวนิกแต่ตอนนี้ยักษ์ใหญ่จากบุนเดสลีกาไม่น่าจะอยากไปร่วมทัพแล้วเนื่องจากเพิ่งได้ตัวฮิโรกิอิโตะและกำลังโฟกัสกับดีลโจนาธานทาด้วยอีกรายสำหรับแมนเต็ดนั้นโมเลโตบอกว่าพวกเขาลดความสนใจในตัวของอาราโฮลงแล้วโดยอ้างว่าการย้ายของมัตทาเดลิกนั้นมีแนวโน้มมากกว่า เดอะซันสื่อดังของอังกฤษรายงานว่าแมนเชสเตอร์ซิตี้พร้อมปาดหน้าคู่แข่งร่วมเมืองอย่างแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดด้วยการคว้าตัวจรัสแบรนด์เวตกองหลังของเอเวอร์ตันร่วมทีมปีศาจแดงมีความต้องการปรากหลังตัวกลางเสริมทีมในช่วงซัมเมอร์นี้โดยเซนเตอร์ทีมชาติอังกฤษเป็นหนึ่งในรายชื่อลำดับต้นๆที่ต้องการคว้าตัวมาร่วมทีมให้ได้ก่อนหน้านี้มีรายงานว่ายูไนเต็ดยื่นข้อเสนอ สามสิบห้า ล้านปอนด์ซึ่งอาจจะเพิ่มเป็น สี่สิบสาม ล้านปอนด์ในอนาคตให้กับทอฟฟี่เพื่อขอซื้อแบรนด์เวตแต่ถูกตอบปฏิเสธอย่างรวดเร็ว หลังจากนั้นมีการเปิดเผยว่าทางแมนยูไนเต็ดแสดงความชัดเจนว่าจะไม่จ่ายในราคาที่สูงกว่านี้ เนื่องจากมองว่าเป็นตัวเลขที่สมเหตุสมผลแล้ว จากรายงานล่าสุดของสื่อแดนผู้ดีระบุว่าเรือใบพร้อมที่จะแย่งตัวแบรนด์เวตปาดหน้าคู่แข่งร่วมเมือง แต่คาดว่าจะไม่ง่ายเช่นกัน เนื่องจากเอเวอร์ตันปล่อยเบน กอดฟรีและลูอิส ดอบบินออกจากทีมไปแล้วก่อนหน้านี้ แบรนด์เวตมาอยู่กับเอเวอร์ตันเมื่อปี สองพันยี่สิบ โดยมีช่วงปล่อยให้แบล็กเบิร์นและ พี เอส วี ยืมตัว โดยปัจจุบันลงสนามให้ทีมไปแล้ว ห้าสิบสี่ เกมทำไป สี่ ประตู เมสันกรีนวูดได้รับเลือกให้เป็นผู้เล่นยอดเยี่ยมประจำฤดูกาลของเคตาเฟ่หลังการยืมตัวไปเล่นกับสโมสรสเปนเมื่อฤดูกาลที่ผ่านมา กรีนวูดวัย ยี่สิบสอง ปีย้ายไปยังเคตาเฟ่ด้วยสัญญายืมตัวตลอดซีซั่นจากแมนยูไนเต็ดเมื่อซัมเมอร์ที่แล้ว หลังบรรลุข้อตกลงร่วมกันกับผีแดงว่ามันจะเป็นสิ่งดีที่สุดสำหรับเขาที่จะเริ่มต้นอาชีพอีกครั้งนอกถิ่นโอลด์แทรฟฟอร์ดหลังถูกจับกุมในเดือนมกราคมปี สองพันยี่สิบสอง ด้วยข้อหาทำร้ายร่างกายและข่มขืน ต่อมาสำนักงานอัยการได้ยกฟ้องในเดือนกุมภาพันธ์ปี สองพันยี่สิบสาม หลังพยานปากสำคัญถอนตัวออกไป และมีการเปิดเผยเนื้อหาใหม่ เขาปรับตัวได้อย่างรวดเร็วในสเปน และได้รับเลือกเป็นนักเตะยอดเยี่ยมประจำเดือนที่เคตาเฟ่ในเดือนธันวาคมและเมษายน หลังจบฤดูกาลด้วยผลงาน แปด ประตูและ หก แอสซิสต์จากการลงเล่น สามสิบสาม นัด ล่าสุดเขาได้รับการโหวตให้เป็นผู้เล่นยอดเยี่ยมประจำฤดูกาล กรีนวูดโพสต์รางวัลของเขาเมื่อวันอาทิตย์ ขณะที่เคตาเฟ่ประกาศข่าวบนโซเชียลมีเดีย แต่เวลาของเขากับสโมสรดูเหมือนจะจบลงแล้ว เนื่องจากเคตาเฟ่ไม่มีเงินมากพอที่จะเซ็นสัญญาถาวรกับเขา กองหน้ารายนี้เหลือสัญญากับยูไนเต็ดอีกปี แต่ดูเหมือนว่าเขาน่าจะย้ายออกจากทีมในซัมเมอร์นี้ เนื่องจากสโมสรไม่ต้องการเสียเขาไปแบบไร้ค่าตัวในปี สองพันยี่สิบห้า ยักษ์ใหญ่ในยุโรปหลายทีมแสดงความสนใจกรีนวูด โดยยูเวนตุสตกเป็นข่าวว่าได้ยื่นข้อเสนอ สี่สิบ ล้านปอนด์ให้เขาเมื่อต้นเดือน บาเลนเซียก็เข้าร่วมการแข่งขันเพื่อแย่งตัวเขา ก่อนที่เดลิเมลจะเปิดเผยว่าลาซิโอก็เปิดการเจรจากับยูไนเต็ดในราคา สามสิบ ล้านปอนด์ ซึ่งอาจเพิ่มขึ้นจากโบนัสที่เกี่ยวข้องกับผลงาน มาร์เซย์กลายเป็นทีมล่าสุดที่สำรวจข้อตกลงเมื่อสัปดาห์ที่แล้ว สกายสปอร์ตอิตาเลียรายงานว่าราฟาเอล วารานกองหลังคนดังขอเวลา สิบ วันในการตัดสินใจเรื่องอนาคตกับครอบครัวว่าจะตัดสินใจไปเล่นที่ไหน เซนเตอร์ชาวฝรั่งเศสแยกทางกับปีศาจแดงหลังหมดสัญญากันเมื่อวันที่ สามสิบ มิถุนายนที่ผ่านมา โดยมีรายงานว่าเจ้าตัวใช้เวลา สอง วันในการไปเยือนโคโมและมิลาน เพื่อคุยกับเชสฟาเบกัส เจ้าของร่วมและผู้ช่วยกุนซือของทีมน้องใหม่เกาโชเซราอิตาลีจากรายงานของสื่อแดนรองเท้าบูทระบุว่าวารานแจ้งกับทางโคโมว่าตัวเองขอเวลา สิบ วันในการตัดสินใจเรื่องอนาคตกับครอบครัว เพื่อประเมินว่าทางไหนดีที่สุดสำหรับทุกคน วารานรับความสนใจจากหลายสโมสรโดยนอกจากโคโมแล้วก็มีโรม่ารวมถึงสโมสรในเมเจอร์ลีกซ็อกเกอร์สหรัฐและซาอุดิโปรลีกที่ไม่ระบุชื่อด้วย แฟนแซวคีนสุดนิ่งหลังสิงโตยิงตีเสมอ แฟนบอลแห่แซวปฏิกิริยาของรอยคีนอดีตกองกลางแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดที่ยืนนิ่งไม่ขยับหลังอังกฤษทำประตูตีเสมอสโลวาเกียในช่วงทดเวลาบาดเจ็บในศึกยูโร สองพันยี่สิบสี่ เกมในรอบ สิบหก ทีมสุดท้ายทีมของเกเรต เซาเกตเสียประตูไปก่อนในนาทีที่ ยี่สิบห้า ให้กับอีวานชารานส์ในขณะเกมจะจบลงด้วยชัยชนะของสโลวาเกียแต่จูดเบลลิงแฮมมาตามตีเสมอให้ทีมนาทีที่ เก้าสิบบวกห้า ยืดเกมออกไปในช่วงต่อเวลาพิเศษก่อนที่แฮร์รี่เคนจะมาพังประตูชัยให้ทีมเอาชนะผ่านเข้ารอบก่อนรองชนะเลิศได้สำเร็จ ในระหว่างจัดรายการทาง ไอ ที วี ที่คีนทำหน้าที่ร่วมกับเอียนไรท์และแกรี่เนวิลในจังหวะที่สิงโตคำรามตีเสมอได้สองอดีตแข้งทีมชาติอังกฤษต่างฉลองกันอย่างสุดเหวี่ยงแต่ที่เตะตาคือปฏิกิริยาของคีนที่ยืนนิ่งไม่ได้แสดงอารมณ์อะไรแฟนบอลคนหนึ่งคอมเมนต์ข้อความว่าคีน แอล โอ แอล ตามด้วยแฟนบอลอีกคนที่คอมเมนต์ว่ารอยคีนไม่มีความสุขฮ่าฮ่าฮ่า ยังมีแฟนบอลที่เข้ามาเสริมว่าคีนรังเกียจเสียงของเนวิลตามด้วยคอมเมนต์จากแฟนบอลอีกคนว่ารอยก็คือรอย หากชอบใจคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับขอบคุณครับ